ค่ะแล้วเขาไปรบกันที่ดาวอังคาร ไปรบกับ Reptilian Insectoid ทีนี้โค้ชมีภาพมาให้ดูนะคะว่า beings เราขอใช้คำว่า beings ก็คือ extraterrestrials ที่ Randy ได้เจอมา นี่แค่ตัวอย่าง soft ๆนะคะ คือ Randy เนี่ย ถ้าเราถามว่าเราเชื่อเขาได้มากน้อยแค่ไหน ใน Gaia TV นะคะเขาเอา Randy เอาตัว Randy ไปเข้าเครื่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปใช้เครื่องที่ดักจับโกหก ดักจับว่าคนนี้โกหกไหม ก็สรุปว่าเขาไม่ได้โกหก คือก่อนที่เขาจะสัมภาษณ์ Randy เขาก็ ทำการทดลองอย่างนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ Randy เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ไปสู้รบกับพวกต่างดาวพวกนี้ค่ะ ซึ่งมนุษย์ต่างดาวเนี่ยไม่ใช่มีแค่หน้าตาเหมือนคนที่เรียกว่า humanoids เท่านั้นนะคะ เขามีทั้งเป็น dog people ซึ่ง dog people อ่ะใจดีอย่างมากๆ แล้วก็อยู่ฝ่ายแสงซึ่งช่วยพวกเราอยู่ แล้วเขาบอกว่าเขา happy มากที่เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆหน้าตาเหมือนเขาอ่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกเรา เขาเป็นชาวเผ่าที่ใจดีมากๆ แล้ว ก็มีเผ่านี่ค่ะ reptilian มีหน้าตาหลายแบบนะคะ นี่ก็คือเป็นภาพที่ simulation จำลองสิ่งที่ being ที่ Randy ได้ไปเจอมาจริงๆ Randy ได้เจอมนุษย์ต่างดาวอ่ะเป็นพันกว่าเผ่าพันธุ์ แต่เผ่าที่เขาได้เจอตัวแบบจะๆเลยก็คือภาพพวกนี้ที่เขาเอามาให้ดูนะคะ ซึ่ง100กว่าเผ่าพันธุ์ที่แรนดี้ได้ทั้งแบบเป็นเพื่อนไปเป็นผู้ร่วมงานทีมงานหรือพวกรบด้วย รูปนี้ด้านล่างเนี่ยนี่ reptilian พวกนี้พวกฝ่ายร้าย
ขนลุกว่ะ
ที่แรนดี้ต้องไปรบกับพวกนี้นะคะ
ขนลุก
นี่ก็คือเผ่าเกรอีกแล้วก็มีทั้งแบบนก ถ้าเราดูที่อียิปต์เราก็จะเห็นเป็นรูปปั้นที่มีคน
ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพวกนี้ปั้นมาจากไหนอะถ้ามันไม่มีมูลถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เนี่ยแรนดี้เขาก็ได้ไปเจอพวกนี้มาเจอจริงๆ แล้วก็มีต่างดาวที่เป็นหน้าตาคล้ายๆกบด้วยค่ะ จริงๆแล้วเขามีชื่อนะคะเขาจำชื่อเผ่านี้ไม่ได้ เผ่าเนี้ยเขามียานของเขาที่ advance อย่างมากเลย เขาจะท่องไปทั่วจักรวาลเลยค่ะ ยานอวกาศของเขาอ่ะเป็นกลมๆเหมือนเป็น planet เลยค่ะ ทีนี้ แล้วเผ่านี้นะคะ ด้านซ้ายมือนี้ก็คือพวก insectoids พวกนี้จะ advance อย่างมากและตัวสูงอย่างมากๆเลย หลายฟุต แล้วแรนดี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ร่างแรกร่างมนุษย์ของเขาก็ถูกทำลายไปด้วยพวก insectoid ค่ะ
เออผมบอกผมว่าตัวนี้ไม่น่าไว้วางใจเลยอาจารย์
มันจะมีอีกเผ่าหนึ่งนะคะ ที่เป็นเผ่าแมนติสที่ตัวคล้ายๆแมงมุม เผ่านั้นเป็นเผ่าฝ่ายแสงที่พวก reptilian กลัวมากเลย พวกนั้นเขาช่วยเราอยู่ แล้วในหนัง 4th of July หนัง Independence Day พยายามที่จะใส่ร้าย เผ่าแมนติสว่าเป็นพวกร้าย
อืม
แต่เขาหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมาก แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ เขาช่วยเราอ่ะ เพราะฉะนั้นบางทีเราดูแค่รูปร่างมันดูไม่ได้ค่ะ
อืม
อย่างเผ่าเนี้ยก็คือ อีเบนพวกนี้นะคะ ก็จะมา เขาเรียกว่า control มนุษย์ได้ค่ะ
ด้วย
พวกนี้ใช่ค่ะ
จิต
Grey นี่มีหลายรูปร่างหลายหลายสีแล้วเดี๋ยวมีต่อนะคะ อย่างเนี้ย Grey เนี่ย จากแรนดี้บอกนะคะ มีหลายประเภท ประเภทที่1 2 3ก็มีทั้งสูง